กศีรษะ อาการสาหัสนะครับ ขณะที่การขอคืนพื้นที่การชุมนุมครั้งนี้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หกสิบสี่ ราย เสียชีวิต สี่ รายครับ ในจำนวนนี้เป็นตำรวจหนึ่งนายนะครับ ชิปโฟกัส เรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำสิบตำรวจตรีสราวุธชัยปัญหาตำรวจควบคุมฝูงชนภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลตำรวจอย่างเร่งด่วนหลังถูกคนร้ายยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนในการขอคืนพื้นที่ที่บริเวณแยกผ่านฟ้าโดยเขาถูกยิงที่หน้าผากจนทะลุกะโหลกศีรษะส่งผลให้กะโหลกศีรษะแตกหมดสติแพทย์ต้องใส่ท่อเพื่อช่วยหายใจก่อนตัดสินใจผ่าตัดทำการรักษาให้ ขณะที่การเผยแพร่ข่าวทางสื่อต่างๆว่ามีตำรวจได้รับบาดเจ็บจากการขอคืนพื้นที่บริเวณแยกผ่านฟ้าทำให้นายวีรพลแสงภักดีลุงของสิบตำรวจตรีสราวุธรีบมาดูอาการด้วยความเป็นห่วงเพราะเป็นญาติที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยไม่ทราบมาก่อนว่าสิบตำรวจตรีสราวุธบาดเจ็บสาหัสพร้อมทั้งยอมรับไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับคนในครอบครัวแม้ในใจลึกๆจะรู้สึกภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ของหลานชายอย่างเต็มที่ก็ตาม
ภูมิใจครับภูมิใจเพราะว่า มัน ภูมิใจได้รักษา หน้าที่รักษามันอยู่ในปฏิบัติหน้าที่ก็ภูมิใจอยู่ แต่ก็เสียใจที่ว่ามัน มันมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ผมภูมิใจก็ภูมิใจแต่ว่าความเสียใจมันก็เยอะ เพราะไม่รู้ว่ามัน มันพูดไม่ออกหรอกพี่ มันแน่นไปหมดเลยละ
ตำรวจควบคุมฝูงชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการขอคืนพื้นที่ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องกว่าสิบนายซึ่งถูกรับตัวมาจากโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลหัวเฉียวโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลวชิระและโรงพยาบาลพระมงกุฎ โดยพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลเจรนัยขจรโฆษกโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่าโรงพยาบาลตำรวจมีความพร้อมในการดูแลรักษาตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บและสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องระดมทีมแพทย์และพยาบาล
เตรียมความพร้อมตั้งแต่ที่มีการชุมนุมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีทีมแพทย์พยาบาลมาประจำที่จุดโรงพยาบาลตำรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเนี่ยดูแลข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เราก็จะประสานไปทั้งทางศูนย์เอราวัณนะคะ ในการที่จะส่งคนไข้ที่เป็นตำรวจเนี่ยส่งกลับมาที่เรา ทั้งนี้เนี่ยเราจะต้องดูอาการของคนไข้ โดยให้คุณหมอทางโรงพยาบาลเนี่ยประเมินว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะย้ายมาที่เราได้ไหม ถ้าปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายเราก็จะส่งรถไปรับมารักษาต่อที่โรงพยาบาล
จากเหตุการณ์ขอคืนพื้นที่การชุมนุมบริเวณแยกสะพานผ่านฟ้ามีผู้เสียชีวิต สี่ ราย ในจำนวนนี้เป็นตำรวจหนึ่งนาย คือดาบตำรวจเพียรชัยภรวัตรอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งจังหวัดระยอง มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกตัดขั้วหัวใจ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บรวม หกสิบสี่ ราย เป็นตำรวจ ยี่สิบสี่ นาย ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส สาม นาย คือ สิบตำรวจตรีสราวุธชัยปัญหา สิบตำรวจโทสุเทพนวลจันทร์ ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณใบหน้า และ สิบตำรวจตรีพงศกรแสงกลม ตำรวจควบคุมฝูงชนภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรี ถูกยิงเข้าที่ศีรษะยังคงรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลกลาง สิริพร ปลักกวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus
แกนนำ